สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพามาที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม มาไหว้หลวงพ่อขาวนะครับ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่ที่เห็นเด่นสง่าอยู่บนเขานะครับ แล้วก็มุมนี้นะครับเป็นมุมถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวนะครับ หลายๆคนนะครับมาแวะถ่ายรูป ซึ่งถนนนะครับได้ทำใหม่เป็น4เลนนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ สำหรับวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณเขาสีเสียดอ้า หมู่บ้านกลางดงนะครับ ทางฝั่งขวาของทางหลวงหมายเลข2หรือถนนมิตรภาพ ตรงหลักกิโลเมตรที่ 150 มีทางแยกเข้ามานะครับ อีกประมาณ 2 กิโล ถนนก็ถึงวัดเลยนะครับ คือเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาตรงถนนมิตรภาพนะครับ ก็คงจะสังเกตเห็นองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ เด่นเป็นสง่าอยู่นะครับผมก็คือที่ตั้งของวัดนะครับ ก็สามารถขับรถเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อได้เลยนะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางประธานพรสีขาวขนาดใหญ่ ชื่อว่าพระพุทธสกลสีมามงคล เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ส่วนชาวบ้านทั่วไปนะครับ จะเรียกว่าหลวงพ่อขาวหรือหลวงพ่อใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้าง 27.25 เมตร สูง 45 เมตร หมายถึงพระพุทธองค์โปรดเวไนยสัตว์อยู่ 45 พรรษา หรือเรียกว่าทรงทำพุทธกิจอยู่ 45 พรรษา หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กโดดเด่นอยู่บนยอดเขาสูงจากระดับพื้นดิน 112 เมตร หรือ 56 วา หมายถึงพระพุทธคุณ 56 ประการ ทางซ้ายและทางด้านขวาขององค์พระพุทธรูป สร้างเว้าโค้งในลักษณะใบโพธิ์มีบันไดทั้งหมด 1,250 ขั้น หมายถึงจำนวนพระอรหันต์ที่ชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันมาฆบูชา ภายในวัดนะครับก็สงบร่มรื่นนะครับ มีฝูงนกนานาชนิดนะครับ ส่งเสียงร้องกันนะครับ มีฝูงกระรอกนะครับ มีนกยุงนะครับ ภายในวัดเองก็มีไก่แจ้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะหลวงพ่อได้นะครับ